สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ เช้าวันนี้เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน ในพระคัมภีร์จากพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 37 บอกว่า เปล่าเลยในสถานการณ์ทั้งปวงนี้ เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตโดยทางพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย ในพระคัมภีร์ตอนนี้ท่านอาจารย์เปาโล ให้เราได้เห็นถึงว่าเราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระเจ้านั้นเราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตอย่างไรนะคะ เพราะว่าพระคัมภีร์ได้บอกเราว่าในทุกๆสถานการณ์พระเจ้า ทรงทำให้เราเกิดผลดี สำหรับคนที่รักพระเจ้า และ เราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อมีพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราเนี่ยจะมีใครต่อสู้เราได้ หรือ ใครล่ะจะมาพรากเราจากความรักของพระเจ้าได้จะเป็นความทุกข์ร้อนความยากลำบากการข่มเหงการกันดารอาหารการเปลือยกายการพยันตรายต่างๆหรือคมดาบอย่างนั้นหรือ นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่37นี้จึงบอกว่าเปล่าเลย ในสถานการณ์ทั้งปวงเนี้ย เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ที่เราสามารถเป็นผู้พิชิตได้ก็เพราะว่าเรามีพระองค์ ผู้ทรงรักเราทั้งหลายเป็นเบื้องหลังเป็นแบ็กอัพเป็นผู้คอยผลักดันและสนับสนุนเรา วันนี้ก็ประมาณวันที่10แล้วของมกราถ้าเราสังเกตเรา จากชีวิตปี 2024 ตอนนี้ขึ้นปี 2025 เราคิดว่า เราเอง มีอะไรใหม่ๆที่ต้องพิชิตในปี 2025 หรือเราได้ตั้งใจหรือตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะพิชิตอะไร ในปี 2025 นี้ ถ้าผ่านมา10กว่าวันนี้ เทียบกับปี 2024 เรายัง เหมือนเดิมทุกอย่างคำว่าเหมือนเดิมคือเราดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติทำงานปกติก็ใช่อยู่ แต่เป้าหมายบางอย่างที่เราอยากจะพัฒนาอยากจะ ทำให้ดียิ่งขึ้นเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ตรงนี้ เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หรือเรามีตั้งเป้าอะไรไว้บ้าง โดยเฉพาะ เรื่องของชีวิตในพระเจ้า นะคะ เรื่องการงานเรื่องครอบครัว หรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ มีอะไรเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิชิตในปี 2025 นี้ ในเรื่องของการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการจะเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ แล้วก็เรื่องการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ มันไม่ได้เติบโตแบบอาหารจานด่วน หรือ เติบโตแบบ เดี๋ยวโตไปก็ค่อยๆรู้เอง มันไม่ใช่เช่นนั้น แต่มันต้องใช้ความตั้งใจ ใช้ความพยายาม และที่สำคัญคือต้องใช้วินัย ความตั้งใจหรือแรงบันดาลใจที่มีนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่พอตั้งใจไปสักพักหนึ่งสักช่วงหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีวินัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสม่ำเสมอความต่อเนื่องก็ไม่มี ชีวิตในพระเจ้าของเรา เราเองอยากจะพิชิตอย่างไรในปี 2025 นี้ ปกติเราเองเราคิดว่าเรารักคนอื่นอย่างไรบ้าง นะคะ สนใจที่จะใส่ใจรักคนอื่นอย่างไร หรือชีวิตเรา รู้สึกว่าท้อใจอยู่ตลอด หรือมีแต่ความชื่นบาน หรือบางครั้งในขณะที่เราเครียดหรือกดดัน เราให้สันติสุขของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ เป็นอย่างไร ในขณะที่เรารู้สึกว่าดูอะไรก็น่าหงุดหงิด น่ารำคาญไปหมด เราเคยถามตัวเราไหมว่า การอดทนหรือการอดกลั้น ไปอยู่ตรงไหน แทนที่เราจะสนใจแต่ตัวเรา เราเคยสนใจที่จะห่วงใยหรือเมตตาคนอื่นหรือเปล่า บางครั้งที่เราเอง รู้สึกว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดี ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดี และเราตั้งใจไหมว่าเราอยากจะเป็นแบบอย่างที่ดี เราเคยสัญญากับผู้ร่วมงานหรือคนในครอบครัวเรา แต่เรารักษาคำสัญญาและเราก็พยายาม พัฒนา คำพูดให้ดีขึ้นหรือเปล่า หรือเรา รู้สึกว่าหลายอย่างเรายังบังคับตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าเรื่องการพูด ไม่ว่าเรื่องการกิน เรื่องของการใช้เวลา เราพยายามบังคับในสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเอง จะพิชิต มากขึ้น ในปี 2025 หรือเปล่า ซึ่งเป็นการพิชิตในการที่จะเติบโตในพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้น ในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 12 ถึง 13 อาจารย์เปาโลบอกว่า ฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอ ท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่าน ด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น ไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้น แต่มากยิ่งกว่านั้นอีก ในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงทำการอยู่ภายในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์ และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ อาจารย์เปาโลได้บอกว่าให้เราอุตส่าห์ที่จะประพฤติอย่างสมกับความรอด คำว่าอุตส่าห์ที่จะประพฤติให้สมกับความรอดในที่นี้นะคะ หมายความว่าเราต้องฝึกภาคเพียรความรอดของเรา นั่นหมายถึงเราต้องฝึกฝนหรือออกกำลังฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้น ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเรามีการวางแผน การทำงาน การใช้ชีวิต แต่ขอให้เราได้มาวางแผนการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ หรือการออกกำลังในฝ่ายวิญญาณมากขึ้น ตอนนี้เราส่วนใหญ่ก็พยายามดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเรา เช็คสุขภาพ ออกกำลังกาย ขอให้เรามาออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณ ในปี 2025 นี้มากกว่าปี 2024 ที่ผ่านมา เพื่ออะไรคะ เพื่อเราเองจะมีชีวิตที่ทำตามชอบพระทัยของพระองค์ ซึ่งเรามีพระเจ้าผู้ทรงทำการอยู่ภายในเรา พระเจ้าจะสนับสนุนเรา พระเจ้าจะผลักดันเรา พระเจ้าจะช่วยเราที่จะเติบโตและออกกำลังในฝ่ายวิญญาณด้วยกัน ขอพระเจ้าจะทรงเป็นกำลังและเป็นผู้สนับสนุนให้เราเติบโตขึ้นในพระองค์ทุกวันและทุกวัน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ที่ให้เราได้เห็นถึงการที่ชีวิตของเรามีความจำเป็นที่จะต้องพิชิตถึงเป้าหมายในปีนี้ หรือความตั้งใจในปีนี้ในการที่จะดำเนินชีวิตที่จะพอพระทัยพระองค์ด้วยการออกกำลังฝ่ายวิญญาณมากและมากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าให้เราให้ความสำคัญตรงนี้ เพราะว่าวันเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว แต่วันใดยามใดโมงใดเวลาใดไม่มีใครรู้ แต่วันที่พระองค์มา เราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงอวยพรเราตลอดวันนี้ ขอทรงอวยพรพระคำของพระองค์ฝังอยู่ในชีวิตความคิดจิตใจของเราด้วย เราจึงขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน